สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็ นั่นแหละมาทำคลิปให้แหละทำจะจะเสร็จไปครึ่งแหละจะค่ายบอลอยู่แหละ มีไส้เขา โผล่มาห้าไข่ก็ไม่ ไม่รู้จักเลยต้องมาทำใหม่แต่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหลักการปุ๊บปุ๊บรู้อยู่แล้วเพื่อนๆ ป้าอ้อยอะไปซื้อบอลเอ้ยไม่ใช่บอกแล้วว่าเงินออกก็จะสะสมกระทั่งเนาะไปซื้อมาซ่อง <laughs> ซ่องใบ บอกพ่อค้าพ่อค้าเหมือนเดิมกระทั่งบัวชุดซ่องชุดโอเค พ่อค้าว่างั้นป้าอ้อยก็ไปอีเล็บเต้เต้เดินชมนกชมไม้ชมต้นไม้ที่ซูนพันธุ์พืชเพื่อนๆกลับมาถึงบ้านไล่วันแล้วจนวันนี้วันอังคารเนาะที่ทำคลิปเนาะ ก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนี่แหละ <laughs> จะมาปลูก งาวกวนอูกระถางที่บอกเพื่อนๆน่ะที่อุตส่าห์ไม่ไม่ค่าให้ใครจะมาปลูกจะเก็บไว้ เพื่อนๆมันไม่มีรู <laughs> มันเอากระถางป่ามาจริงๆเพราะว่าอยากจะ ว่าชวนกระเพงไม่ได้ดูความสภาพของเราแล้วก็นี่ก็ลายป่าด้วยสวยด้วยแล้วก็มีใบเดียวโอ้ป้าอ้อยก็เลยนึกได้เนี่ยมันมีไอเนี่ยที่เขาเรียกอะไรนะโมจิโต้ใช่ป่ะจ๊ะเป็นโคโลคาเซียเนี่ยเป็นจุดดำๆแบบเนี้ยนี่แหละโหที่เขาบอกเลี้ยงยากนักหน้าป้าอ้อยพูเขาบอกเลี้ยงแล้วมันไม่ด่างมันไม่ดำมันป้าอ้อยเลี้ยงทิ้งเลี้ยงคว้างดำปื้อๆไม่เคยคาย เลี้ยงให้ใกล้กินหมดป้าอ้อยก็เลยนึกได้อู้เสียดายตอนซื้อมาก็ซื้อมาตั้งแพงเพื่อนนั่นดูสิดำดำชัดดำเนี่ยนี่ใกล้มันกินแล้วมันก็ตากแดดป้าอ้อยก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้แหละจ้ะเนี่ยเดี๋ยวแยกมาได้นอนึงเลยเนี่ยดูสิ ก็ปลูกมาตั้งนานแหละเนี่ยก็เลยเนี่ยเอามาปลูกแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาตั้งไว้ในนี้แล้วแหละมันก็จะได้สวยๆเนาะเพื่อนๆจะเพื่อมีนอมีไร่ก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆแล้วก็ต้นนี้เดี๋ยวมันก็จะฟื้นนี่แหละป้าอ้อยก็จะมีเรื่องมาแนะนำประมาณนี้ ใครมีอึ๊บอะไรก็เอามาทำได้จ้ะ ไม่จำเป็นต้องไอ้นี้หรอกเนาะมันเป็นไม้สวยงามไม้ประดับ ตั้งหน้าบ้าน ตั้งร้านอาหาร ใครที่มีร้านอาหารหน้าบ้านเนี่ยก็หักกระทั่งสวยๆอย่างเงี้ยเอามาใส่เพื่อนๆแล้วก็รดน้ำน้ำก็จะคั่งอยู่ในนั้นแหละ เพราะมันไม่มีรูก็ใส่ให้มันอยู่ในนั้นแหละแบบพอดีเขาก็ยุ่งเข้าได้เนี่ยเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเนี่ยบอนซี่กับโคโลคาเซียเนี่ยดีอยู่อย่างบอนซี่ถ้ามีจานรองน้ำแล้วก็แล้วกันไม่มาเราไม่ต้องไปคอยดูแลเขานะป้าอ้อยก็ถึงได้ชอบนะจ๊ะเนี่ยแหละถึงได้ทำ แล้วก็ได้ตังค์ <laughs> เออนั่นแหละใช้ถูกต้อง นี่แหละจ๊ะลองทำดูนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ดินเนี่ยกลับตะเข็บก็ โอ้ป้าอ้อยก็ว่าจะเอาไปปลูกงามกวนอูยังเลือกอีกกระถางนึงยังไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่มีไอ้นี่หน้ากากฟาโลแต่หน้ากากฟาโลใกล้กินเฮี้ยนแหละ โอ้จบเลยเดี๋ยวป้าอ้อยจะลองมาใส่บอนซี่แหละเพื่อนๆแล้วก็แช่น้ำดูซิมันจะตายไหมเนาะ เราต้องลองกันไม่ได้หรอกเอาละจ้าเดี๋ยวป้าอ้อยมาค่ายบอลเนาะขออนุญาตค่ายบอลเพราะอันนี้ก็ทำให้ดูไปแล้วทำแล้วแหละเมื่อกี้รถมันมาเรียกเอ้ยโทรศัพท์มันมาเรียกชื่อ ห้าใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก มาเรามาค่ายบอนซี่กันนะจ๊ะเริ่มจากต้นที่หนึ่งโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเดินเหนื่อยวิ่ง นี่ดินมันร่วม ต้นที่หนึ่งอันนี้คือมัคควาน มัคควานต้นนี้ไม่แก้เมื่อต้นเมื่อวานพอบอกแล้วถ้ายังไม่แก้เนี่ยใบเขาก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะจ๊ะไปใบเป็นกลมๆหัวๆอยู่อย่างนี้มีลูกแต่มีลูกแล้วหนึ่งต้น ที่ยังไม่แก้คือไม่ใช่บอนที่แบบยังไม่ยุบเพื่อนๆนั่นแหละถ้าบอนยุบแล้วใบมันก็จะแตกต่างกันไปมันก็จะเข้มมันจะชัดกว่านะจ๊ะมัคควานต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ราคาเราจะต่างกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทมัคควานต้นนี้เนาะ มีแต่เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วมีลูกแล้วมีน่อแล้วจ้ะนี่เข้าเป็นแม่พันธุ์แล้วแหละแต่ว่ายังไม่เพียงไม่ยุบแค่นั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปเศรษฐีสุพรรณ หรืออาจจะได้ปลูกเศรษฐีสุพรรณอู้แต่ก็ค่ายหมดทุกวัน <laughs> เลยสองต้น นี่เศรษฐีสุพรรณจ้ะเพื่อนๆต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์เหมือนกันจ้ะรับรองโอ้มองอะส่งไข่ลำซ้วยนะ จริงเลยโอ้โหใส่กระทะเนี่ยมันสวยๆถูกใจ เมื่อกี้ชื่อไหนนะเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่นะจ๊ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสินี่เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวย สวยจัดประดับบอก ต่อไปยักษ์นนยวิกอันนี้ไม่ใช่ต้นมะวานนะจ๊ะคนละต้นกัน ยักษ์นนยวิกนี่ให้ป้าใบเขาจะกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้นี่นี่บอนมีหัวนะจ๊ะบอนข้ามปีอันนี้แม่อันนี้ลูกอันนี้จะมีดอกเหมือนนั้นป้ามดูเพราะว่ารุ่นเดียวกันนั่นแหละจ้ะนนยวิกต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ยักษ์นนยวิก หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาท วันนี้ป้าอ้อยมีชายชนมาค่ายซ่องใสนะ วันนี้ป้าอ้อยมีบอนซี่มาค่ายซ่องใสเดี๋ยวป้าอ้อยจะพูดก่อนคือใสกระทั่งปกตินี่แหละก็คือห้านิ้วหกนิ้วอันนี้นนยวิกนะจ๊ะร้อยแปดสิบบาทยักษ์นนยวิกเนาะ ป้าอ้อยก็จะมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทหนึ่งกระทั่งเจ็ดสิบสองกระทั่งเจ็ดสิบสามกระทั่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะค่าส่งที่กระทั่งห้านิ้วนะเพื่อนๆ เวลาใครสั่งอะไรนี่ก็ฟังป้าอ้อยจะบอกทุกครั้งในคลิปนะจ๊ะไม่ไม่มีการไอ้นี่กันเนาะแล้วกระทั่งแปดนิ้วป้าอ้อยจะค่ายที่ราคารวมส่ง ก็คือจะแพ็คแยกแพ็คเดียว ให้เพื่อนๆเข้าใจนะจ๊ะอืมป้าอ้อยจะไม่แพ็ครวมซ้ำไอ้ห้านิ้วหกนิ้วแล้วเพราะว่ามันไอ้นี่เดียว มันมีปัญหาป้าอ้อยก็เลยไม่แพ็ค จะสำหรับคนที่เข้าไม่มีปัญหาก็ดีสำหรับคนที่เขามีปัญหานะเขาก็มีไงก็เลยตัดความรำคาญคือแพ็คแยกไปเลยแปดนิ้วไม่ราคารวมส่งจะจะไม่ใช้แปดนิ้วหนึ่งกระทั่งแล้วก็มาห้านิ้วหนึ่งกระทั่ง ป้าอ้อยก็คิดนะห้านิ้วป้าอ้อยก็คิดค่าส่งเจ็ดสิบบาทเพราะว่าไม่ได้รวมส่งแล้วป้าอ้อยก็ส่งไปซ่องหลังให้เพื่อนๆนะเออเพราะฉะนั้นเข้าใจกันนะจ๊ะหรือว่าแล้วก็โอ้ยวันนี้เจอสวยต้นเดียวก็เอฟรอไว้ก่อนรอพรุ่งนี้ปลืนได้หมดสบายบลื้อป้าอ้อยเลี้ยงไว้ให้ ต้นนี้ทศกัณฐ์เพื่อนๆทศกัณฐ์กัดซี่สวยนะดุขนาดนี้เพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาททศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มีมาไล่ต้น ก็ค่ายออกทุกวัน ไม่ว่าจะกระถางใหญ่กระถางเล็ก นี่ ก็อาจจะยากจะปลูกฟอร์มกอนะทศกัณฐ์ อันนี้อ่า ปูส้มเฟ้าสับเพื่อนๆปูส้มเฟ้าสับนี่นะจ๊ะต้นนี้ปูส้มเฟ้าสับมีรอดแทงไหม้แล้วปูส้มเฟ้าสับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เหนื่อยเลยวิ่งขับไก่ ตัวก็ยิ่งจะอ้วนอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปูส้มเฟ้าสับนี่หนึ่งใครมีสบายเพื่อนๆท่านเฝ้าซับให้เราได้อย่าไปเอาน้ำลดนะจ๊ะโมจิโต้เพิ่งปลูกเสร็จใหม่ๆต้นนี้นาลายแปลงนาลายแปลงบอนเก้าห้ายักษ์นะจ๊ะถ้าเกิดพอแก้แล้วเขาจะมีหู้ใต้ใบแล้วนี่มีแล้วเห็นป่ะเนี่ยเริ่มมีแล้วเขาจะกัดซี่เป็นซี่ชมพู ซี่เหมือนมาห้าเทปอย่างนั้นนะแต่ส่งใบเขาใบยาวเห็นป่ะครอบใบผิวเพื่อนๆมันต่างกัน วันนี้ปะต้นยาวอีก เลยกล้อง <laughs> ขั้นจมูกนี่นะจ๊ะนาลายแปลงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆนาลายแปลงใส่แม่พันธุ์ใหญ่แล้วสูงประมาณห้าสิบเซนถึงหกสิบอ่ะ หนึ่งซ่องร้อยบาทพูดผิดนี่ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนาลายแปลง เป็นบอนเก้าจ้ะบอนเก้าเพื่อนๆบอนเก้านาสะส้มและสวยสวยจริง เพราะว่าป้าอ้อยเคยเห็นแล้วต้นแก่แล้วก็มาค่ายแล้วมีคนเอฟด้วย ต้นนี้คือนายแท่น นายแท่นยูตับ วีรชนเพื่อนๆนายแท่นใครยังไม่มีเอาไปสะสมเพราะโดยมากจะมีนายจัน นายจันนายทองแก้วนายแท่นเนี่ยจะห้ายากนายพันเรืองเนี่ยจะไม่ค่อยมีป้อยมีครบนะนายทองแซงใหญ่ก็มีแต่มันยุบหายไปไหนไม่รู้นายทองแก้ว นายจันนวดเคี้ยวแล้วก็นายทองเม่นน่ะที่จะเยอะที่สุด ห้าง่ายที่สุดแต่นายแท่นจะไม่ค่อยมีนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นายแท่นต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนายแท่น ต่อไป หนุมานคลองเมืองอันนี้ต้น ไม่ใช่ต้นมะหวานนะจ๊ะอันต้นมะต้นมะหวานนะค่ายไปแล้วพอพอป้าอ้อยมีมาซ้ำซ้ำกระทั่งอันนี้กระทั่งสุดท้าย อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนุมานคลองเมืองเนาะนี่ต้นนี้ใครจะรับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท <coughs> โอ้ย พูดไปก็เหมือนเจ็บคอ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนุมานคลองเมืองเป็นบอนใบยาวจะกัดซี่ชมพูนะจ๊ะครอบใบจะผิวเนาะ หนุมานคลองเมืองหนุมานมีไล่ตัวจ๊ะ สะสมกันไม่ว่าไม่ไหวหรอก ชายชนไซแม่พันธุ์ นี่ป้ายทุกใบป้ายแบบนี้ป้ายจริงๆนะไม่ได้โกหกนี่ป้ายทุกใบชายชนต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท ชายชนหนึ่งร้อยหกสิบบาท ร้อยหกสิบ ชายชนชายชนก็เป็นบอนสวย บอนสวยบอนไอ้นี้ดีนี่ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอันนี้ใส่แม่พันธุ์นี่มีหัวนะให้ดูโคนดิ ดูโคนก็รู้แล้วนี่เนาะนี่หนึ่งร้อยหกสิบบาทชายชน ต่อไป หนุมานอาซ่าเพื่อนๆ หนุมานอาซ่านี่ฟอร์มกอนะจ๊ะเดี๋ยวใบแก้ใบเรื่อง เพราะว่าเราไอเนี้ยถ้ามันเปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศเนี่ยบอนเขาจะทิ้งใบนะจ๊ะเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะหนุมานอาซ่าจะเป็นแบบนี้มีซ้ำต้นในหนึ่งกระถางหนุมานอาซ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะจ๊ะ อ่ากระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจะมีซ้ำต้นเพื่อนๆมีซ้ำต้นนี่เห็นไหมส่งใบแบบนี้เลยนะ หนุมานอาซ่า ต่อไปองคต ต้นเมื่อวานมีคนรับไปแล้วอันนี้ต้นไม้นี่ต้นไม้ไฟกระพริบ อ่าเป็นบอนที่มีหัวแล้วนะจ๊ะเนี่ยองคตจะกัดเป็นสีน้ำตาลนี่นอนหรืออะไรวะอ๋อ กลัวนอนเนี่ยจะกัดเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะจ๊ะองคตสีน้ำตาลเม็ดข้าวเลือบเขี้ยวแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ใส่แม่พันธุ์ให้ดูโคนดิใส่แม่พันธุ์นะบอนมีหัวแล้วนะจ๊ะองคตต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะเพราะว่าอันนี้มันไอ้นี้กว่าเมื่อวานนะมันใหญ่กว่า อันนี้ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยี่ห้อเดียวกันทำไมค่ายคนละราคามันก็คนละ ร้านคนละย่างคนละน้าไม้กันนะเพื่อนๆค่ายตามหน้าไม้ หน้าไม้ในซ้วยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะองคตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทบอนเก้านาสะส้ม ต่อไปจะเป็นกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆราคารวมส่งนะเพื่อนๆไม่ต้องอะไรเลยคือรวมส่งก็คือรวมส่งไปเลย ต้นที่หนึ่งเจ้าไม่ใช่ กอที่หนึ่งเจ้าจักรพรรดิเพื่อนๆอุ้ยมันมี สี่ห้าต้นนี่เดี๋ยวฮุบให้ดูก่อน เนี่ยเจ้าจักรพรรดิเนี่ยปลายบางไม่ปลายบางแก้บางไม่ <laughs> มันแก้มันจะเป็นสีแดงเนี่ยแบบที่ป้าอ้อยเคยบอกแต่จะให้ดูเนี่ย ใบใหญ่มากเลยเนี่ยเฮ้ยป่ะจ๊ะเจ้าจักรพรรดิมีปลายมีไม่ปลายเนี่ยแหละเพื่อนๆ เอาที่ชอบมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ามีทั้งหมดห้าต้นเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยแต่ละต้นก็คือใส่ตังเมอันนี้น่าจะเป็นเอ๊ะจะป้าอ้อยดูก่อนวะ มันขึ้นหลอมรอบมันมีหัวตรงกลางป่าวะ อันนี้น่าจะเป็นบอนที่เข้าทำเมื่อป้าอ้อยทำอะไรเอามาฟังรวมกันนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ใช่กอธรรมชาติแต่เป็นบอนฟอร์มกอมีทั้งหมดห้าต้นเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเพื่อนๆ เจ้าจักรพรรดิซ่องร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง ร้อนจริงๆเอาไปตั้งประดับได้ใครมีร้านคงร้านค้าตรงไหน นี่ตั้งหน้าบ้านก็สวยสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเป็นบอนมีหัวแล้วทางนั้นเพื่อนๆโอ้โหใบกัดที่แดงขนาดนี้นี่ให้ดูเจ้าจักรพรรดิกอนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะรวมส่งนะจ๊ะใบก็อาจจะมีช้ำบ้างเพราะใบมันใหญ่แล้วมันหน้า ระหว่างการขนส่งข้อให้เพื่อนๆเข้าใจนะจ๊ะ <coughs> ต้นนี้ต้นนี้ก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งตัว <coughs> ที่ป้าอ้อยแนะนำ มีนอนี่นอซ่องนอซ้ำนอเลยนี่เห็นป่ะจ๊ะ ต้นนี้มีนามว่าจันประกายดาวเพื่อนๆไม่ใช่กอวันนั้นนะกอวันนั้นมีคนรับแล้วเพราะป้าอ้อยมีมาซ้ำซี่กอเนาะ จันประกายดาวกอนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเพื่อนๆ ซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่ง เลี้ยงโตยากนะจ๊ะไม่ใช่โตง่ายนะจันประกายดาวแต่เอาไปตั้งเลี้ยงไว้เป็นสิริมงคลกับบ้านตั้งในบ้านตั้งในห้องแอร์ห้องอะไรได้หมดเพราะว่าเขาเป็นบอนที่ชอบอยู่ในร่มได้จ้ะ แต่จะไม่ค่อยด่างมั้ง ไม่มั่นใจนะ แต่ถ้าเกิดไว้โดนแดดนะใบไม่สวย อ่าตีเพชรต้นนี้นะจ๊ะนี่อยู่กระถางแปดนิ้วให้ดูนี่ให้ดูโคนตีเพชรต้นนี้เป็นบอนกาบเพื่อนๆเป็นบอนกาบบอน บอนกาบนี่แหละ <laughs> มันเหลือนั่นแหละบอนกาบ ตีเพชรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งเพื่อนๆตีเพชรบอนกาบสองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะรวมส่ง นี่สองร้อยแปดสิบบาทกระถางนี้นะจ๊ะ รวมส่งนะจ๊ะสองร้อยแปดสิบอยู่กระถางแปดนิ้วเนาะป้าอ้อยค่ายใส่แปดนิ้วอยู่นะจ๊ะ ต้นนี้มีนามว่าพรหมพิมาน พรหมพิมานกระถางนี้นี่เห็นรอดประจะรอดไม้ขึ้นก็ไป พรหมพิมานกระถางนี้แปดนิ้วป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทพรหมพิมานกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะสามร้อยบาทเพื่อนๆรวมส่งไปเลย ใส่แม่ผันทั้งหมดกระถางแปดนิ้วไม่ต้องห่วง พรหมพิมาน สามร้อยบาท รวมส่งนะจ๊ะรวมส่ง นี่ นี่พรหมพิมานนี่นะจ๊ะสามร้อยบาทจ้า ต่อไป ชายชนเพื่อนๆชายชนไซส์ใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์ ใบเรื่องดึงเลย ไม่ต้องไอ้นี่ เนี่ยดูโหดูป้ายดิ เห็นไหม แดงทั้งใบ ชายชนจะให้เทียบฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือนะจ๊ะ ไม่ใช่กะเหลกะลาดนะใบเท่าน้านะจ๊ะชายชนกระถางนี้คือใบเท่าน้านะไม่ใช่จิ้วจิ้วแบบเมื่อกี้นะจ๊ะกระถางนี้แปดนิ้วป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทเหมือนกันจ้ะชายชนแล้วนี่ป้ายดีป้ายสวยป้ายเด่นทุกใบ ใบใหญ่ยาวมากเพื่อนๆยาวจะไม้บรรทัดนึงแหละเพื่อนๆสามสิบเซน อาจจะกว่าเป็นบางใบ สามร้อยบาทจะกระชายชนกระชายชน <laughs> ชายชนกระถางแปดนิ้ว รวมส่งจะ สามร้อย เอาไปตั้งซ้วยได้เลยเพื่อนๆตั้งชุบก็ซ้วยชับแหละนี่นะจ๊ะอันนี้คือใส่ใหญ่นะใส่แม่พันธุ์ ใส่ยาพันธุ์ใส่นั่นแหละใหญ่มาก ต่อไปหนุมานเข้าเฝ้าเพื่อนๆอันนี้เข้าเฝ้านี่เข้าเฝ้าจะไม่มีหูใต้ใบสีชมพูกระถางแปดนิ้วมี มีซ่องต้นเพื่อนๆมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ปอยข้อที่ซ่องร้อยอุ๊ยอุ๊ย ดิน ซ่องร้อยหกสิบบาทเพื่อนๆรวมส่ง นี่ เขาเรียกอะไรนะเข้าเฝ้า ซ่องร้อยหกสิบบาทเข้าเฝ้า เข้าเฝ้า ซ่องร้อยหกสิบนี่ราคารวมส่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่แหละวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆข้องการขยายพันธุ์วันนี้ไม่ใช่ขยายพันธุ์บอนซี่ข้องการทำจัดสวน จัดแต่ง ให้บ้านเราสวยมีต้นไม้สวยๆนะอยู่พอดูแล้วก็ได้ชื่นหูชื่นตาชื่นใจก็ลองทำดูนะจ๊ะนี่เป็นโคโลคาเซียเพื่อนๆเดี๋ยวข้ออึ๊บ วางข้างหน้า <laughs> ได้ไว้ทำหน้าปกได้สวยๆเพื่อนๆได้เห็นไงว่าเออมีอะไรก็ได้ไม่ต้องไป จัด นั่นแหละเพื่อนๆลองทำดูนะจ๊ะใครที่มีกระถางสวยๆก็เอามาใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้ที่เรารักไม่จำเป็นต้องเป็นบอนซี่ก็ได้จ้ะเป็นต้นไม้อะไรก็ได้เนาะลองทำดูซื้อบอนซี่ป้าอ้อยก็ได้ไปใส่ในกระถาง รวมๆกันไว้มันจะได้สวยๆวันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามา ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่สนับสนุนการค่ายบอนซี่ของป้าอ้อยหรือไม่ว่าจะดูทางช่องยังไงก็ฝากเพื่อนใหม่ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะจ๊ะขอบคุณจริงๆจ้ะขอบคุณจากใจจริงๆป้าอ้อยขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ คิดอะไรขอให้สมปรารถนา วันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า